ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นนิยายสำหรับ fanfic fan-made fan fiction หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นของแฟนคลับที่เขียนขึ้นมาตามเนื้อเรื่องของต้นฉบับ แล้วนำบทมาดัดแปลงตามความชอบของตนเอง เป็นสิ่งที่แฟนคลับได้ทำขึ้นมาสำหรับนิยายบทนี้ ผมก็ได้ทำการขอจากคนแต่งแล้วนะครับ และผมก็ได้รับอนุญาตมาแล้ว ผ่านการตกลงกับคนแต่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาอ่านดู ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับคงจะไม่มีมาดราม่าแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ ด้านในของบาเรียที่กีนได้สร้างขึ้นมา เชออนได้พุ่งเข้ามาหาเคแมนที่ในตอนนี้ก็กำลังบ้าคลั่ง เธอได้ยกโอเดกิขึ้นฟ้า พร้อมที่จะฟาดฟันตัวของเคแมนให้ขาดเป็นสองท่อนอย่างโหดร้าย ส่วนทางด้านของเคแมนเขานำแขนทั้งสี่ข้างที่ยังคงเหลืออยู่ ยกขึ้นมาป้องกันเอาไว้ แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จ แขนเหล่านั้นถูกตัดออกอย่างกับว่าเป็นแค่กระดาษเปล่าๆความรู้สึกเหมือนกับว่าที่ปลายชีวิตกำลังจะมาถึงแล้ว จิตใจของเคแมนก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดที่เขาได้ละเลยในคำเตือนของเพื่อนพ้อง ภาพเหล่านั้นในอดีตค่อยๆ ได้ดีดขึ้นมาภายในความคิดของเคแมน ได้มีคำพูดขึ้นมาว่า ในตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาอาละวาดได้นะ เจ้าควรจะระวังเอาไว้ตลอดเวลาสิ เจ้าพูดถูก เจ้าพูดถูกเสมอเลย เจ้าพูดถูกที่สุดเลยลาพาร์ต เคแมนคิดว่าตนเองนั้นได้ระวังตัวดีแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยสักนิด เขาถูกกลืนกินลงไปด้วยพลังที่ตนเองได้คิดว่าตนเองมี คิดว่าตัวเองสูงส่งเพราะว่าควบคุมแม่ริมเอาไว้ได้ และเลยคำเตือนของเพื่อนพ้อง จึงได้ตกอยู่ในสภาพนอนจมอยู่บนกองเลือดของตนเองเช่นนี้ และเคแมนก็ยังนึกถึงคำพูดของเพื่อนอีกว่า เคแมนเจ้าน่ะอ่อนแอที่สุดในหมู่ของพวกเรา ถ้ามีปัญหาก็อย่าลองทำอะไรแปลกๆด้วยตัวเองนะ เข้าใจไหม โฮโฮ เทียพูดถูกแล้ว เจ้าหวังพึ่งพวกเราได้เสมอนะเคแมน พอนึกได้แบบนั้น เคแมนก็คิดว่าเทียฟุตแมน พวกเจ้าเองก็พูดถูก ข้าลืมไปเลย เคแมนก็หวังพึ่งตนเองมากจนเกินไปจนได้ลืมว่าเขามีเพื่อนพ้องที่ไว้ใจได้อยู่ เคแมนทำการใหญ่และหลายอย่างตัวคนเดียว เขาอยากได้พลังให้เป็นที่ประจักษ์ในหมู่ของเพื่อนพ้องมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เคแมนก็รู้แล้วว่าเขาช่างโง่เขลานัก ในขณะที่เคแมนได้คร่ำครวญ เขาได้นึกถึงคำพูดของคนที่ให้กำเนิดเขาขึ้นมา เคแมนเจ้านั้นเหมือนกับข้า เจ้าไม่ได้มีพลังลบเทียบเท่ากับเทียหรือว่าฟุตแมน แต่พลังสมองและความเข้าใจในแผนการของเจ้านั้นไม่มีใครเทียบได้ ข้าไม่ได้บอกให้เจ้าห้ามเลียนแบบข้า แต่ว่าก็อย่าเลียนแบบข้อผิดพลาดของข้าไปด้วยก็พอ พอได้นึกแบบนั้นเคแมนก็คิดในใจว่าท่านคาซาเลมข้าขอโทษข้าลืมคำแนะนำของท่านไปและในตอนนี้ข้าเองก็กำลังทำความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิต เคแมนก็รู้แล้วว่าชีวิตของเขาได้มาถึงจุดสุดท้าย ต่อให้เมลิมจะกำจัดทุกคนที่นี่ไปได้ตามคำสั่งของเขาก็จริง แต่ในตอนที่เขาได้ถูกฆ่าตายด้วย Soul Eater และทุกอย่างมันก็จบลงเขาไม่สามารถทิ้งร่างเนื้อได้ในตอนนั้นหรือแม้แต่ตอนนี้ใช่แล้วไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการเป็นเจ้ามารที่แท้จริงหรอก ขอแค่พลังพลังพลังอะไรก็ได้ พอเคแมนได้คร่ำครวญแบบนั้นวัจนะแห่งโลกก็ได้เปล่งเสียงออกมาว่า ยืนยันเปลี่ยนดวงวิญญาณให้กลายเป็นพลังงาน ทำการถอดแยกชิ้นส่วนและประกอบร่างขึ้นมาใหม่ ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตนี้เองความปรารถนาของเคแมนก็ได้กลายเป็นจริงถูกยอมรับโดยวจนะแห่งโลกคำตอบของเคแมนนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วเคแมนได้หัวเราะอย่างบ้าคลั่งฮ่าฮ่า พวกเจ้า ทำเหมือนกับว่าข้าเป็นแค่ไอ้โง่ข้าจะแก้แค้นพวกเจ้าทุกคนที่นี่แต่ว่าในตอนนี้ข้าต้องหนีออกไปก่อน เคแมนเขาอ่อนแออ่อนแอจนแม้แต่จะพูดออกมาก็ยังไม่ได้แต่ว่าดวงวิญญาณของเขาได้สว่างไสวเจิดจ้าอยู่ภายในหัวใจของเขาที่กำลังลุกโชนอย่างรุนแรงด้วยความกล้าหาญจากการวิวัฒนาการแต่ด้วยความเยือกเย็นที่ผิดปกติกับจิตใจ เคแมนได้เลือกที่จะยอมถอยกลับไปจอมมารเก่าแก่อย่างตัวกีและดาโกลิวคือปัญหาในการหลบหนีของเขาการวิวัฒนาการแบบครึ่งๆกลางๆหนีเจ้าพวกนั้นไม่พ้นแน่แผนการของเคแมนก็คือกำจัดมนุษย์มารที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีทั้งหมดของตัวเขาอย่างชีออนลงทิ้ง หลังจากนั้นก็จะยิงพลังงานขนาดใหญ่เพื่อสร้างความปั่นป่วนจึงได้หนีไป กีไม่ได้สนใจพวกอ่อนแอ เคแมนเขาคิดว่าตนเองไม่น่าจะอยู่ในสายตาของกีคนนั้นด้วยซ้ำยิ่งในตอนนี้ที่เมลิมกำลังจะอาละวาดทำลายทุกอย่างทิ้งด้วย เคแมนก็แค่ต้องจัดการกับชิออนแล้วหนีไป ถ้าทำตามแผนการได้ไม่มีอะไรยุ่งยากลำบากเลยเคแมนได้หัวเราะออกมาฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าแข็งแกร่งจริงมนุษย์มารชิออนแต่ว่าหลังจากนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นความแตกต่างของตัวข้าผู้ลืมตาตื่นขึ้นมากับมนุษย์มารชั้นสูงที่เดือดดาลแบบเจ้า จงรับพลังของข้าและแหลกสลายไปซะเดมอนบัตเตอร์เคแมนเขาได้หัวเราะออกมาเสียงดังลั่นขึ้นเรื่อยๆเดมอนบัตเตอร์เป็นลำแสงที่เหมือนกับเป็นฝูงของมังกรที่กำลังจะพุ่งเข้ามาโจมตีไปยังชิออนลำแสงนั้นไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าอนุเวทจำนวนมากที่กำลังจะคลุ้มคลั่ง พลังงานดิบที่ไม่ได้ถูกจัดสรรอย่างดี และใช้มันออกมาเพราะว่าตัวของเขานั้นได้จนตอกแล้วนั่นเอง ในตอนนั้นลำแสงนั้นได้พุ่งเข้ามาชนกับชิออนอย่างจัง รูปร่างของที่เหมือนกับมังกรนั้น งับช่วงล่างของชิออนเอาไว้แล้วมันก็ลอดแล่น จนไปชนเข้ากับกำแพงเกิดเสียงดังสนั่น ก่อนที่จะตามมาด้วยแรงระเบิดในระดับที่สามารถฆ่าจอมมารที่ยังไม่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแบบเฟหรือว่าคาเลออนได้ ใครเห็นก็คิดว่าในตอนนี้ชิออนถูกฆ่าตายแล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเธอได้ประมาทเคแมนที่จนตอกเอง แต่ว่ามันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย ชิออนได้เดินออกมาจากม่านควันด้วยสภาพที่ไร้บาดแผล การโจมตีนั้นถ้าเป็นพวกปลายหางปลายแถวปกติก็คงจะตายไปแล้วนี่นา แล้วยักษ์มารตนนั้นรอดมาได้ยังไงกัน เหล่าจอมมารก็ตกใจ ด้วยความสามารถ การจำแลงร่างกายของเทพสงคราม ความสามารถย่อยที่ถูกบรรจุลงเอาไว้ใน Ultimate Skill ราชาซูซาโนโอของชิออน มันคือสุดยอดความสามารถสายเปลี่ยนร่างกาย ที่ยกระดับทางกายภาพของชิออน ให้อยู่ในจุดที่เทียบเท่ากับจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว แข็งแกร่งในระดับเดียวกันกับกาบิลในร่างจำแลงชุดเกราะมังกร หรือก็คือเป็นระดับเอสระดับวินาศภัย หลังจากนั้นชิออนได้พูดออกมาว่า เล่นแง่น่ารำคาญไม่สมกับเป็นจอมมารจริงๆ พลังน่าเบื่อนั้นถึงกับทำให้ข้าต้องใช้พลังนี้เลยอย่างนั้นหรอ ชิออนได้กัดฟันด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยว ลึกลงไปในสายตาที่มองไปที่เคแมนด้วยปัจจัยอาฆาต ออร่าได้ก่อตัวขึ้นมาเป็นสีดำสนิทที่เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนแห่งอารมณ์โกรธของชิออน ยักษ์มารได้กระชับดาบโอดากิอยู่ในมือแน่น ก่อนที่จะพุ่งเข้าหาเคแมน ร่างกายของเธอนั้นได้ถูกเสริมพลังขึ้นมาแล้ว ความเร็วเองก็เช่นกัน ทะลุผ่านความเร็วเหนือเสียงไปมากโขแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ถึงระดับความเร็วแสงเสียทีเดียว พลังน่าประทับใจที่ทัดเทียมกับตระกูลจอมมาร หากว่าอยู่ในร่างจำแลงแห่งการต่อสู้นี้ อาจจะสามารถเอาชนะจอมมารบางคนได้เลยด้วยซ้ำ เฉพาะคนที่ไม่มี Ultimate Skill เลยนะ หลังจากนั้นชิออนได้เปล่งเสียงออกมาว่าย่อ เสียงของชิออนได้ร้องออกมาอย่างตั้งมั่น หมัดของชิออนนั้นได้ต่อยลงมาจากด้านบน หวังที่จะบดหัวของเคแมนในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าเคแมนก็หลบมันได้ทัน โชคดีของเขาที่หลบมันมาทัน พื้นที่ตรงที่เคแมนได้เคยอยู่นั้นรับหมัดของชิออนเข้าไปตรงๆ เกิดรอยร้าวแบบวงกว้าง และสั่นสะเทือนที่ตามมาก็เป็นเหมือนกับอยากจะบอกว่าโลกทั้งใบได้สั่นสะเทือน พลังอันน่าประทับใจนั้นอาจจะเทียบเท่าหรือว่าอาจจะเหนือกว่าตัวของเลเซน แมลงระดับสูงที่เป็นหนึ่งใน 12 ขุนพลของราชาอสูรแมลงเซราโนส ที่ตัวของเซคิออนเองก็เคยปะทะด้วยครั้งหนึ่งแล้ว และในตอนนี้เองคือจังหวะที่เซคิออนที่เฝ้ามองดูอยู่ได้ตระหนักถึงขีดจำกัดของตนเอง เซคิออนได้รับการฝึกฝนของวาดาลาและก็ทะนงตนในฝีมือของตนเองมาก แต่พอได้มองดูในความเป็นจริงแล้ว ตอนนี้เขาก็ยังเทียบเท่ากับผู้บริหารระดับสูงไม่ได้ หากว่าไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของท่านริมุรุได้หมาของท่านริมุรุอย่างเซกิออนก็จะไร้ประโยชน์ในทันที ในขณะที่เซกิออนได้คิดแบบนั้น เวดาลาได้พูดขึ้นมาว่าเฮียฮ่าฮ่าฮ่า เห็นแล้วสินะเซกิออน ลูกศิษย์อันดับหนึ่งของข้าพลังไม่ใช่ทุกสิ่ง แม้ว่าจะฝึกอาร์ตในเทคนิคการต่อสู้มาอย่างโชกโชนก็จริง แต่ว่าก็อย่าคิดว่าตนเองแข็งแกร่งที่สุดล่ะ ลูกน้องของริโมรุที่น่ากลัวก็มีอยู่หลายคน พอได้ฟังคำพูดของอาจารย์เซกิออนก็ตอบว่า ครับขอรับข้ารับทราบแล้ว เวดาลาได้เอ่ยสั่งสอนเซคิออน ในฐานะอาจารย์ของเซคิออนแล้วเขาเองก็มีหน้าที่บ่มเพาะให้อีกฝ่ายได้กลายเป็นสุดยอดนักสู้เซคิออนที่ยืนอยู่ด้านหลังอย่างตั้งมั่นคือสุดยอดผลงานศิลปะ และการตัดแต่งของริโมรุและชิเอล เป็น masterpiece ผลงานชิ้นเอกที่หล่อหลอมไปด้วยเซลล์ของริโมรุและบิดพลิ้วด้วยการฝึกและออร่าของเวดาลา ผู้โชกโชนที่แม้จะยังไม่ได้ขยับตัว ก็ยังอยู่หน้าเกรงขามขึ้นมาแล้ว นั่นคือเซคิออนที่เรียกได้ว่าคือสุดยอดที่เหนือสุดยอด เขาได้ยืนอยู่อย่างเฉยชาอย่างเงียบสงบ เฝ้ารอดูเวลาและจังหวะที่ตนเองจะมีบทบาทให้เฉิดฉายต่อหน้าต่อตา นายท่านของเขาผู้เป็นดั่งราชาและพระเจ้าของเขาด้วย การต่อสู้ของชิออนและเคแมนได้มาถึงบทสุดท้ายแล้วของเวทีการแสดง ร่างกายของเคแมนได้ถูกศอกของชิออน และโดนงัดลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เลือดทั้งหมดได้ไหลกรรโชกออกมาจากบาดแผลทั่วทั้งร่างกายของเคแมน เสียงร้องโหยหวนแห่งความทุกข์ทรมาน ที่ไม่มีใครอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ รอยยิ้มฝืนๆของเฟย์ได้มองดูเคแมนที่กำลังถูกทรมานอยู่ แบบนั้นก็ได้แต่ต้องดีใจที่เธอได้แสดงความเป็นปริปักษ์กับเคแมนอย่างชัดเจนเสียก่อน ในขณะที่เคแมนกำลังรู้สึกสิ้นหวังชิออนได้กล่าวขึ้นมาว่า เอาล่ะแหลกสลายกลายเป็นซุปเหนียวไปเสียเถอะเคแมน ชิออนตะโกนออกมาอย่างองอาจ เหมือนว่าในตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าบ้าคลั่งไปเสียแล้ว ทุกหมัดของชิออนที่เข้าปะทะกับร่างกายของเคแมนนั้น มันคือหมัดดูดพลังงานที่ชิออนได้ใช้มันก็เพื่อที่จะยื้อศึกอันบ้าคลั่งนี้ออกต่อไป จนมันจะจบลง ร่างกายของเคแมนได้ลอยค้างอยู่กลางอากาศ ก่อนที่ร่างกายของเขานั้นจะถูกหั่นออกเป็นเสี่ยงๆด้วยดาบโกริคิมารุอันปรับแต่งขึ้นมาใหม่ของชิออน เคแมนได้ร้องอาจาออกมาอย่างโหยหวน เสียงกรีดร้องนั้นทรมานมาก ทุกครั้งที่มีดของชิออนได้กรีดเฉือนบนผิวหนังของเขานั้น มันทรมานอย่างมากเลย ทั้งทางกายภาพและดวงวิญญาณ ความสามารถโซเอเตอร์มาทำให้แม้แต่ดวงวิญญาณของเคแมนก็ไม่ปลอดภัย ร่างกายของเคแมนได้ถูกแยกออกเป็นส่วนๆ เลือดของเคแมนนั้นได้แตกกระจายไหลออกไปทั่วพื้น มันไหลเอ่อไปทั่วทั้งพื้นอย่างกับว่าเป็นน้ำนองทุ่งใหญ่ เศษชิ้นเนื้อมากมายได้กระจายไปตามพื้น ทั้งเนื้อหนังและกระดูก หรือแม้แต่อวัยวะภายในเองก็เกลื่อนเต็มพื้นไปหมดแล้ว แม้อยากจะพูดว่ามีชีวิตอยู่ แต่เคแมนก็ยังไม่ตาย ยังคงมีเสียงโอดครวญอย่างเจ็บปวดดังออกมาจากชิ้นเนื้อที่เคยเป็นร่างกายของเคแมนเลยด้วยซ้ำ เจ้าพวกที่ต่อต้านนายท่านริมุรุจะไม่ตายดี นั่นเลยคือความคิดที่นักสู้ในเทมเพสทุกคนมีร่วมกัน และชิออนเองก็มีเช่นกัน ถ้าปล่อยให้ตายไปในตอนนี้มันก็จะไม่สร้างประโยชน์อะไร ยื้อชีวิตเอาไว้เพื่อรีดไถข้อมูลน่าจะดีกว่าสำหรับชิออนผู้ใช้ความคิดน้อยกว่าการกระทำแล้ว นั่นมันคือความคิดที่ดีมาก ในระหว่างที่ชิออนกำลังจัดการกับเคแมน ดีอาโบได้พูดขึ้นมาว่า ชิออนขอรับ เราควรจะรีบออกไปจากที่แห่งนี้ได้แล้วนะขอรับ ท่านแม่ริมก็กำลังจะใช้พลังงานเวทมนต์แห่งการทำลายล้าง ถ้าพวกเราถูกเป่าตายไปแบบนั้น อาจจะทำลายความคาดหวังของท่านริมุรุได้นะขอรับ คนที่เดินเข้ามาทักเตือนชิออนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตัวของดีอาโบนั่นเอง ชีวิตของทุกคนนั้นเป็นของนายท่านริมุรุจะตายไม่ได้หากว่านายท่านริมุรุไม่อนุญาต นั่นคือแนวคิดอันแสนจะวิปริตของดีอาโบ และชิออนก็ตอบว่า โอ้ เข้าใจแล้ว แต่ว่าดีอาโบเจ้ามาช่วยเก็บซากส่วนของเคแมนหน่อยสิ ถ้าได้ข้อมูลจากมันมา ก็จะมีประโยชน์เลยทีเดียว พอได้ฟังคำพูดของชิออน ดีอาโบก็ตอบว่า หืม แบบนี้นี่เองหรือขอรับ ท่านไม่ได้ฆ่าแต่ทำให้เจ้าหนอนแมลงนี่อยู่ในสภาพชิ้นเนื้อสำหรับคนหัวทึบอย่างท่านก็ถือว่าน่าประทับใจ พอได้ฟังคำพูดของดีอาโบชิออนก็ฉุนขึ้นมาและตอบว่า หาเรื่องกันเลยยะ เปล่านะขอรับ เรามาเริ่มเก็บร่างกายชิ้นส่วนของเคแมนกันเถอะ ดีอาโบและชิออนได้ช่วยกันเก็บชิ้นส่วนเนื้อร่างกายของเคแมนที่ยังไม่ได้ตาย แต่ก็เหมือนได้ตายทั้งเป็น พวกเขาได้โยนชิ้นเนื้อและอวัยวะภายในทั้งหมดที่แหลกเหลวและน่าขยะแขยงแบบสดๆรวมกันเอาไว้ในกล่องไม้ที่ขอยืมมาจากเมดของกีมา เคแมนก็อยู่ในสภาพก้อนเนื้อที่มีชีวิตอยู่และร้องโอดครวญเหมือนกับพวกเป็นเชลยของฟาโมที่ชิออนได้เคยสอบสวนมาไม่มีผิดเลย พอชิออนกับดีอาโบได้เก็บชิ้นเนื้อเสร็จแล้ว เฮตอรซาได้เดินเข้ามาและพูดว่าไปกันเถอะเจ้าค่ะ ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่พวกเรามีชีวิตอยู่เพื่อนายท่านริมุรุเท่านั้นนะเจ้าขา จะมาโดนยิงตายตอนนี้ไม่ได้ พอได้ฟังคำกล่าวของเทตรซาดีอาโบก็ตอบว่า คึก ข้าเข้าใจในเรื่องนั้นดีกว่าเจ้าเสียอีกนะขอรับ ดีอาโบกับเทตรซาและชิออนรวมถึงตัวของไซคิออนด้วยได้ออกมาจากมาเรียนี้ตามความต้องการของกี พวกเขาไม่อยากที่จะนำชีวิตอันเลอค่าที่มีเพื่อท่านริมุรุไปเสี่ยงกับการโจมตีที่ล้างผลาญของแม่ริมหรอกนะ ส่วนเวดาลาก็ยังคงไม่ได้ไหวติงและไร้บทบาทเช่นเคย และด้วยเหตุนี้คนที่ยังหลงเหลืออยู่ในบาเรียที่กีสร้างขึ้นมานั้น ก็มีริมุรุ เมลิม และเวดาลา3คนเพียงเท่านั้น เวดาลาจะบอกว่าเขานั่งอ่านมังงะอยู่จึงไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างก็ว่าได้ หรือไม่เขาก็มั่นใจในพลังของริมุรุซึ่งเป็นร่างเกิดใหม่ของเวลดานาวาพี่ชายของเขาเอง แน่นอนว่าละอองแห่งดวงดาวไม่สามารถทำอะไรกับเวลดานาวาที่เป็นต้นกำเนิดของละอองแห่งดวงดาวได้ หรือในโลกใบนี้สำหรับเวดาร่าแล้ว ไม่มีใครได้เข้าใจเวทมนต์ละอองแห่งดวงดาวมากไปกว่าพี่ชายของเขาแล้ว เวดาร่าก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจกับพลังดิบของเมลิมที่กำลังจะปลดปล่อยออกมาแตกต่างจากพวกจอมมารที่อยู่ด้านนอกต่างก็รู้สึกหวั่นเกรงถ้าหากว่าพลังนั้นมาทำลายบาเรียที่กีสร้างขึ้นมา พวกเขาก็คงจะโดนลูกหลงไปด้วยแน่ ยิ่งกีและเวลซาที่เคยเห็นเมลิมอาละวาดมาแล้วครั้งหนึ่ง พวกเขาก็ตระหนักและหน้าซีดขึ้นมาเลย รวมทั้งลามาเลด้วย กีนั้นก็เคยต่อสู้กับเวลดานาวาและเขาก็แพ้มาอย่างหมดท่า เขาย่อมรู้ดีถึงพลังละอองแห่งดวงดาวที่เมลิมได้ครอบครอง สืบทอดมาจากพ่อของเธอ ส่วนทางด้านของเวลซาเธอเองก็ย่อมรู้ดี เพราะว่าเป็นพี่ชายของเธอนั่นเอง และเมลิมก็คือลูกสาวของพี่ชายของเธอ สืบทอดพลังเกินกว่าครึ่งของพี่ชายของเธอมาด้วยทำให้เมลิมนั้นไม่ต่างอะไรจากพี่ชายของเธอเลย ในเวลาที่เธอเอาจริง ส่วนทางด้านของลามาริสนั้น เธอก็ได้เห็นพลังของเวลดานาวา และเมลิมในตอนที่อาละวาดขึ้นมาแล้ว จะบอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอมาอยู่ในสภาพปัจจุบันนี้ก็ว่าได้ แต่เธอเองก็มีความมั่นใจในตัวของริมุรุที่สามารถคืนพลังวิญญาณมาให้กับเธอได้ เธอจึงไม่ได้มีความกังวลเทียบเท่ากับเวลซาร์และตัวของกี ด้วยเหตุนี้เหล่าเจ้ามันเกือบทุกคนจึงได้อยู่ในอาการตึงเครียด และพร้อมที่จะหลบหนีออกมาในทันทีถ้าเกิดว่ามันได้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า